เก่าสิหมดอำนาจ
เรากำลังซ้อมบท
ผู้มีบุญสิมาแต่ทางตะเวนออก
เลาเป็นย่าพอ
เจ้าเก่าหมดอำนาจ ศาสนาดับสิ้นเหลือแต่ต่อ
เป็นหยังคือเหลือแต่ตอพ่อ
<laughs> ศาสนาดับสิ้นเหลือแต่ต่อ ยังหมายความอย่างนั้นผู้มีบุญสิมาแต่ทางตะเวนออก
เรากำลัง
เจ้าเก่าหมดอำนาจ ศาสนาดับสิ้นเหลือแต่ต่อ แน่นบอ
แม่พญากับพ่อพญาเรากำลัง
แน่นบอ
เข้าใจแล้ว
มัน
เราต้องต่อเราเริ่มต่อที่แรกเลยบ่
มันต้องมีตัวโชว์
แม่ฉากแรกของ
ที่
โอ
เราเลย
แรก
เคค่ะ เดี๋ยวเอาบทก่อน
ย่าแม่ย่าแม่ย่าแม่ใส่ผ้าได้ผ้าไหมมาจะใส่เจ้าค่ะ
อืม
ไทบ้านจำปาสักได้ฟังก่อนล่ำได้ฟังก่อนล่ำจากหมอลำเดี๋ยวเดี๋ยวไทบ้านจำปาสักได้ฟังก่อนล่ำจากหมอลำที่ท่ามาหินผัวของข่อยได้ส่งออกไปล่ำแล้วแต่งขันเกิดลัทธินับถือผู้มีบุญ
เอ้ย แม่เลาเล่น เอ้ย
ผ้าไหมอันนี้เป็นของสมมาไหวในขันนั้น
แหม
เอาแม่สวย
โอ้ยเสียงหัว สวยผู้ใดสวย
เจ้าซื้อยังสันอีออนบ่
ข้อยชื่ออ่อน
อีสวยบ่ทันตื่นอยู่มันตื่นสวยอีหลี
สวยบ่ทันตื่น
หายสวยนี่
สวยบ่ทันตื่น อย่าตาอ่อน
ฮะ
เว้า
จะทักไปนะ
ทักไปแล้ว ป๊าด สวย สวยว่าป๊าด คือเก่งแท้ พากันต้มกันตั๋วคนข้ามแม่น้ำของไปจนฮอดเมืองลาว
มึงมาไผอีสวย
แล้วก็สิ ว่าหยังเจ้าคะ
มึงว่าไผตัวตบคน มึงว่าสีสอยฟ้าเมียกูเป็นบ่
บ่เด้อเจ้าค่ะยะพ่อ ข้าน้อยว่าซุมชั่วจั่งแม่นแต่งความหมอลำให้ไปต้มคน
ผู้แต่งก่อนล่ำไปต้มคนกับแม่นผัวกูตัว
บ่แม่นดอกเจ้าค่ะ มันบอกว่าย่าพ่อนั่นจั่งแม่นเป็นนักปราชญ์ แต่งความกลอนลำให้หมอลำไปลำนำหัวเมืองต่างต่าง อิหยังนี่ ฮอดไสแล้วหัวเมืองต่างต่างทั้งสองฝั่งแม่น้ำของ
หมอลำบ่ได้ไปต้ม
จนคนหันมาเข้าลัทธินับถือผู้มีบุญเจ้าค่ะ
หมอลำบ่ได้ไปต้มไปตั๋วคนดอก แค่ออกไปล่ำให้คนฟังซื่อๆ
ภูมิบุญสิมาจะทางตะเวนออก เจ้าเก่าหมดอำนาจ ศาสนาดับสิ้นเหลือแต่ต่อ
อืม
<laughs> สวยสวยสวย
ไท ไทบ้านไทเมือง เอาขี้หินไปห่อผ้าแล้ว เอาเงินคำกำแก้วมาดึกถิ้ม ในพานนี้มี มีแต่เงินคำกำแก้วที่ไทบ้านดึกถิ้ม ทหารบ่มีไผกล้ายึดเอา เลยเก็บมาไว้ถวายยาแม่
อ้าวลองเก็บมึงสิล่ะ มันสิเกิดอาเพศเป็นเหตุบ่ให้ตายดี
ยาแม่ศรีสร้อยฟ้าสิเอาไปดึกถิ้มทางใดเจ้าคะ
เรื่องที่หาสแตกอีหยังอีอ่อนท้องค่ำเด้นี่
เก็บไว้ก็สิเกิดอาเพศ เป็นเหตุให้ตายบ่ดีเด้อเจ้าค่ะ
โอ้ยอีสัว
อีสัว
นี่สมองเล นี่
นี่สมองหรือซองเล
นี่สมองหรือซองเลยยะ ทำไมกลวงจริง
กว้าง
ทำไมกลวงจัง
เออ
นี่แหละเนาะค่ะว่าคนโง่เป็นเหยื่อของคนฉลาด กูแบ่งทองคำสิกูสิแบ่งเอาใส่ขันไปแต่งลูกไผ่
สิเอาไปแต่งสาวถ่ายบ้านดอนลับแลที่กำลังม่านลูกกับท้าวเหมนั่น นั่นบ่เจ้าคะ
หยุดหยุดเดี๋ยวนี้ตบปากตามอายุ เรื่องอีหยังกูสิหอบทองคำไปแต่งเอาสาวที่บ้านเฮือนซ่านบ้านซ่องกับกันดาน
อุ๊ยอุ๊ยตบ
อืม
อาหารการกินกระหยาบค่ายการนุ่งการห่มกับบ่ปราณีตบ่มีใจหีดประเทศนี้
อืม อืม
ซ้อแสดงถึงความขี่ทุกความขี่ยากน่าสมเพ
เฮ้ย
ช
มันแม่นคนบ่ล่ะนั่นเป็นคอยอ่ะผูกคอตายแต่โดนละเด้ผูกคอตายละเด้ แต่เพิ่นกำลังม่านลูกกับท้าวเหมลูกในท้องนั่นก็เป็นลูกย่าแม่กับย่าพ่อมาหินเด้เจ้าคะ
นั่นละนั่นละสิ่งที่กูหนักใจอยู่ตอนนี้ เอ้าบอกกันมาพอดี
เท่าเหมบักหลากำแพงก่อนทอแข่งอีแม่ มาลูกมา มานั่งข้างแม่นี่มา เป็นยังล่ะลูกทำไมหน้าบูดมันตรูดเป็ดนะลูก
เออ ยาแม่ คอย อยากได้เมีย
โอ้โอ้โอ้บักหลาบักหลาอยากผสมพันธุ์ละติลูก
แมนข้าน้อยอยากผสมพันธุ์ข้าน้อยอยากได้เมีย
เอา นั่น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 
มาใส่แล้ว
ฮอดคือสิว่า
เงียบ
คือสิฟ้าเถอะลูก
แต่ลูก
คือสิเฝ้าแท้ลูกปวดให้พ่อกับแม่ก่อนเป็นอย่างลูก
บวชทำไม
เอาไปกันนะแม่
ย่าแม่อย่ามาแต่ง
เอาเออเอาไปกันนะแม่
บักลาสิเฝ้าไปหยังลูกบวชให้พ่อกับแม่ซะก่อนเป็นหยัง
ยังแม่ยังไม่แต่ง
อืม
ไอ้ยังมาอยากได้เมีย ก็ยังมาเสี่ยวเมีย คอยอยากได้เมีย
เออเออ
อยากได้ก็อยากได้เมีย
เออเออเอออยากได้เมียพ่อกับแม่สิไปแต่งให้ดอก แม่ก็สิไปแต่งให้ดอก
อืม
นางพิมพาวดีนั่นเด้อลูก
เนี่ยแม่แต่ ข้าน้อย ไปได้กันกับผู้สาว บ้านดอนรับแร่ ตอนนี้น่ะไทบ้านกำลังซาว่ามันกำลังม่านลูกได้ยังแม่
โอ้อีเป็นสิแตกไปได้กันแต่ตอนไหนนะลูก โอ้ยข่อยจะเป็นลม
ตั้งแต่เดือนเจ็ดปีกายยะแม่ยะแม่ข่อยอยากได้เมีย
เอาเอาเอา อยากได้ก็สิไปไล่ยิ่งเอาพุติลูกอยากได้พ่อก็สิจัดการให้ดอกพ่อสิไปขอให้นั่งพิมพ์ภาวดีน่ะนะ
แล้วลูกแล้วลูกในท้องสาวไทบ้านดอนรับแร่น่ะเด้
บักหลาเอาแตะลูกมันมาเด้อแม่มันแม่บ่ยอมเด็ดขาด ที่สิให้สายเลือดของเฮาน่ะ ไปปะปนกับเลือดขี้ทุกข์ขี้ยากแม่บ่ยอมเด็ดขาดเอาแตะลูกมันมา
ลูกก็สิเอาอยู่แต่แม่มันเด้ แม่มัน เนี่ยแม่สิให้มันมาอยู่นำบ่
ก็ยังว่าเอาแต่ลูกแม่มันบ่เอา
นี่คือ sample นะคะ
แล้วถ้าอีนั่นบ่ยอมเด้ยะแม่
มันสิยากอีหยัง ถ้าหากว่ามันบ่ยอมก็จัดการมันขันเด็ดขาด
แม่น
เอาแต่หลานขึ้นมา เรื่องนี้พิมพ์ภาวดีบ่ต้องห่วง แม่สิไปตบไปแต่งให้เป็นอย่างดีเลยล่ะลูก
เฮาเบิดส่ำ นี่แม่นบ่บัด
นี่คือนานมากแต่ว่า
มาเบิดส่ำนี้แม่นบ่แล้วก็มีฉากที่สอง
อ๋อมันว่า ค่ะหนูกำลังหารถเข้าไปค่ะ
รถอยู่ไสมันอยู่ไสเดี๋ยวนี้ มันอยู่บ้านแพง โอ้ยเขานัดตั้งแต่เที่ยงพุ่นเนาะ
อันนี้ฮอดนี่แล้วแม่นบ่ของเราก็ต่อไปกับฉากยี่สิบแปดเล่นบ่ฉากเจ็ดเล่นบ่
หน้ายี่สิบเจ็ดหน้ายี่สิบเจ็ด
ยี่สิบเจ็ดเอาเราอันนี้
จื่อว่าหาได้อยู่
เราก็เอาใหม่ค่ะ
สิจื่อหยังแหน่
เอาใหม่เอาใหม่เนาะ
มันสิจื่อหยังแหน่แหม
ย่าแม่สีสอยฟ้าได้ผ้าไหมใหม่มาแต่ไสเจ้าคะ
โอ้ยเดี๋ยวนะเนี่ยถามมาใหม่
ย่าแม่สีสอยฟ้าได้ผ้าไหมใหม่มาแต่ไสเจ้าคะ
ไทบ้านจำปาสักได้ฟังหมอลำที่ผัวของข่อยท่ามาหินทรงออกไปล่ำแล้วแต่งขันเกิดลัทธินับถือผู้มีบุญผ้าไหมอันเนี้ยเป็นผ้าไหมของสัมมาสินไหวจังใดล่ะ
คือเก่งแท้พากันไปต้มไปตั๋วคนพากันไปต้มไปตั๋วคนข้ามแม่น้ำของไปจนฮอดเมืองลาว
อีสวยมึงว่าไผ
ว่าหยังเจ้าคะ
มึงว่าไผตัวตบคน มึงว่าใส่ฝ่าเมียของกูแม่นบ่ฮะ
บ่ได้เจ้าค่ะย่าพอขาหน่อยว่าซุ่มสัวจังแม่นแต่งความหมอลำไปหาต้มไปหาตั๋วคนเพคะเจ้าคะ
อืม
ผู้แต่งตัวต้มคนก็แม่นผัวกูตัวมึงบ่ว่าให้ผัวกูมึงสิว่าให้ผู้ใด
อืม อืม
บ่แม่นดอกเจ้าค่ะมันย่องว่าย่าพอนั่นมันจังแม่นเป็นนักปราชญ์แต่งความก่อนลำให้หมอลำออกไปลำนำหัวเมืองต่างๆทั้งสองฝั่งแม่น้ำของจนคนหันมาเข้าลัทธินับถือผู้มีบุญเจ้าค่ะ
<laughs> ดี <laughs>
หมอลำบ่ได้ไปต้มไปตัวคนจักเทื่อแค่ออกไปลำให้ไทบ้านฟังซื่อๆแม่นบ่เฒ่า
แม่นแล้ว ผู้มีบุญสิย่างมาทางตะวันออก
ทางคุณ
ผู้มีบุญสิย่างมาทางตะเวนออก เจ้าเก่าหมดอำนาจ ศาสนาดับสิ้นเหลือแต่ตรอ
เหลือแต่เก่าเลย
<laughs> ผู้มีบุญ
ไอ้สวยกะสิว่ามาบัดนี้
อืม เออ
ไทบ้านไทเมืองเอาขี้หินแห่ไปห่อผ้าแล้วเอาเงินเอาคำกำแก้วมาดึกถิ่มในพานนี้มีแต่เงินคำกำแก้วที่ไทบ้านดึกถิ่มทหารบ่มีไผกล้ายึดเอาเลยเก็บมาถวายย่าพ่อกับย่าแม่เจ้าค่ะ
อืม
ก็ลองเอาเก็บไว้ติล่ะมันสิเกิดอาเพศเป็นเหตุบ่ให้ตายดี
น่ะต่อไป ย่าแม่สีสอยฟ้าสิเอาไปดึกถิ่มทางไหนเจ้าค่ะ
ห้วยสิมาดึกถีบหาสแตกอีหยังอีอ่อนท้องค่ำเด้นี่มึง
เออ
คันเก็บเอาไว้ก็สิเกิดอาเพศเป็นเหตุให้บ่ตายดีเด้อเจ้าค่ะ
โอ้ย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 อีสัวอีสัว
เลิศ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 
นี่สมองหรือซองเรยะ
อืม
ทำไมกลวงจัง
เออ
เขาว่าคนโง่ย่อมเป็นเหยื่อของคนฉลาดกูสิแบ่งทองคำนี่เอาไปแต่งลูกไผ่
เสียไปแต่งสาวไทยบ้านดอนดับแล่ที่กำลังมั่นลูกก็เท่าเห็นมันบ่เจ้าคะ
เสียใจหยุดตบปากตามอายุเรื่องนี้กูจะหอบทองคำไปแต่งสาวไทยบ้านไทยเฮือน
อืม
เรื่องนี้กูสิหอบทองคำไปแต่งไปขอสาวไทยบ้าน
อืม อืม
เฮือนซ่านกับกันดานอาหารการกินกับหยาบคาย
อืม
การนุ่งห่มกับบ่ปราณีตบ่มีฮีตประเพณีซ้อแสดงถึงความขี่ทุกข์ขี่ยาก หยังก็
น่าสมเพช
ขี่ทุกข์ขี่ยาก
น่าสมเพช
น่าสมเพ ช
ป๊าดมันเป็นคนบ่ละนั่นคันแม่นข่อยนั่นผูกคอตายแต่โดนและเด้ แต่เพิ่นกำลังมั่นลูกกับท้าวเหมลูกในท้องนั่นก็เป็นสายเลือดย่าพ่อกับย่าแม่มาหินเด้อเจ้าค่ะย่าย่าแม่กับย่าพ่อมาหินเด้อเจ้าค่ะ
นั่นละนั่นละสิ่งที่กูกุ้มใจอยู่เดียวนี่ คันมันมาครบมันสิจำได้ได้มันสิจำ
เออ
แมน
ได้อ่ะอย่างสมมติเราข่อยสิจำแต่ท่อน
แมน
เออมันมันมัน
มันมันมันสิต่อต่อกัน
มันสิต่อกัน
อันนี้ก็ย่าแต่นี่ก็ท้าวเหมเดินเข้ามา
เออ เท้าเหมเดินเข้ามาบัดนี้ เท้าเหมเดินเข้ามานั่นเบามาเบาแล้วก็มาพอดี
อ้าวท้าวเหมบักหลาคำแพงก่อนเธอแข่งอีเม เป็นอย่างลูกหลามา มานั่งกับแม่นี่มาลูก
กำลังซ้อมอันนี้คือการซ้อมให้เบิ่งซื่อๆ
ตูดลิง
เอา
ตูดกล้วย
คือหน้าบูดคือตูดลิงตูดเป็ดแต่ลูก
อย่าแม่ คอย อยากได้เมีย
โอ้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 แสดงว่าบักหลาอยากผสมพันธุ์ละติลูก
แมนข้าน้อยอยากผสมพันธุ์ข้าน้อยอยากได้เมีย
เอา คือเปล่าแท้ละลูกบวชให้พ่อกับแม่จักพรรษาจักก่อนเด้อลูกเนาะ
กำลังต่อบทค่ะตอนนี้โอ้น่ะ
อย่าแม่อย่ามาแต่ง
เออ
โอ้ตกใจ
ข้าน้อยอ่ะ สิเอาเมีย
เออ
อยากได้เมียเข้าใจบ่อยากได้เมีย
เออเออเออใจเย็นๆอยากได้เมียแม่ก็สิไปแต่งให้ดอกนางพิมพาวดีนั่นเด้อลูก
เออแต่ว่า ยาแม่ ข้าน้อย ไปได้กันกับ ผู้สาวบ้านดอนลับแลสาวไทยบ้าน แล้วตอนนี้ไทยบ้านกำลังซาวามันม่านลูกเลยยะแม่
โอ้โอ้โอ้ โอ้อีเป็นสิแตก ไปได้กันจะตอนใดล่ะลูก
ข้าน้อย ได้กันกับมันตั้งแต่เดือนเจ็ดปีกายยะแม่
อย่าลืมเน้นเข้าว่าอยากได้เมียอยากอยากได้เมีย
โอ้ยลืมลืมลืมหาตุ่มเลย
เออเออ พอสิเอาท่อนสุดท้ายมัน
เดือนเจ็บอันเดือนเจ็ดปีกายยะแม่ ข้าน้อยอยากได้เมีย
เอาเอาเอา อยากได้กะสิไปไล่ยิ่งเอาคุณบ่ลูกเดี๋ยวพอสิจัดการให้พ่อสิไปขอนั่งพิมพ์ผ้าวดีให้เด้อลูกเด้อ
แล้วลูกในท้องของสาวไทยบ้านดอนลับแลนั่นเด้
ได้แล้ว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 
บักหลา
ไก่แล้วคือกันนะจ๊ะ
เอาแต่ลูกขึ้นมา
เออขันขันมันน่ะมันก็ได้อยู่
แม่บ่ยอมเด็ดขาด สายเลือดขี่ทุกขี่ยากมันสิมาแปดเปื้อนสายเลือดของเฮาลูกมันสิเป็น
ไกลแล้วไกลแล้ว
ราคีนะลูก
ลูกก็สิเอาอยู่แล้วแม่มันเด้ย่าแม่สิให้เอาแม่นมานำบ่
เอาแต่ลูกแม่มันสิเอามาหยัง
เอ้าแล้วถ้าอีหนันบ่ยอมเนี่ยย่าแม่
เอ้ามันสิยากอีหยัง ถ้าหากว่ามันบ่ยอมก็จัดการมันขันเด็ดขาด จัดการเอาหลานขึ้นมา เรื่องพิมพาวดี ยกให้แม่ แม่สิไปตบแต่งให้อย่างดีเลยลูก
อยากได้ผัว
ว้าย
เออได้แล้วได้แล้วไกลแล้วไกลแล้วไกลแล้วพี่น้อง
เพราะว่า
เดี๋ยวรอติดตามตอนต่อไป เด้อพี่น้องเด้อ ไปแล้วค่ะคลิปนี้รอติดตามนะคะเด้อในไลฟ์สดกลุ่มต่อไปค่ะ